โปรเซสสองหรือเปล่า
นี่นะ นี่ตรงนี้ อันนี้ นายมาอยู่กับกับฉัน
โอ้
อีกหนึ่งครับอีกหนึ่งอีกหนึ่ง หนึ่งโอเค นายเตรียมตัวให้ดีนะ
เราจะรอดไหมถามก่อน แต่ด่านนี้เป็น
นายสู้ๆนะ
โอเค
มา
ฉันจะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้หมดเลย
นายอย่า ทำไม โอ้ ตกซะด้วย
เอ้า
มา มีคนนึงออกเพราะเน็ตไม่ไม่ดี โอ้ย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว นายงั้นเดี๋ยวแยกคนละทางนะเดี๋ยวฉันไปทางตรงนี้
เดี๋ยวจะแบ่งเดี๋ยวฉันไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นคนล่อเอง เออ
ฉันรู้ตำแหน่งแม่นเลย ฉันรู้ตำแหน่งแม่น
นายไปทางนี้เดี๋ยวฉันไปทางตรงนี้ กูดีกูล่ะ ต้องยิง อู้แป๊บแป๊บ ระเบิดระเบิดระเบิด เออ
ฉันรู้ตำแหน่งแม่น
เก่ง นายเก่งเกิน
รู้ว่าฉันมันเริ่มชินแล้วอะ
เดี๋ยวฉันใช้ระระเบิด หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง
เอาสองสองอะไรมันก็ เออ สรุปจะอยู่ตรงนั้นไหน นะสรุปจะอยู่อันไหนล่ะ มันกันเด็ก ไม่ ไม่เลยเหรอ
หนึ่งสองเอ้ยเรียนเรียนเรียน
ไม่เอาอันนี้
สองหนึ่งสองหนึ่งนาย
สองต่อหนึ่งเหรอ ก็กลายเป็นสามดิ ใช่ไหม
ไป เรียกคนละทาง เฮ้ยได้แล้ววะ
เออ
นายฉันได้กุญแจหนึ่งอัน
นายรู้สึกไงกับฉันที่ฉันเล็งแม่นมากเลยอะ เป็นไง อะไร
ระเบิดระเบิด
เออ เอาเร็วเร็ว เออ ตรงนี้แหละสุดเท่ระเบิด สาม สองต่อหนึ่ง
ระเบิด โอ้ย เออ
เราจัดการทั้งคู่ เอ้ยคนนี้งงมากเลยอะทำไมเราจัดการได้
เดี๋ยวฉันจะใช้ปืนพกนะ
อืมอันนี้ชนะหนึ่งใช่ไหม
มันใช้
มันโกงใช่ไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอบนี้ก่อน
ไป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  ไป ชนะ
ฉันจัดการ
เร็วเกิน
อะไรรอบดีกว่า
รอบท้าย ไปทางเดียวกัน ไหนอะ ไหนระวัง เออ ชิวเกิร์ทำทำตกดีกว่า เยอะมาก เรา เอาวุธ มันจะเอาวุธ ด็อกซี่
เอ๊ะ
เหรอ มัน
เรากดอาวุธตู้ใหม่นะ
เออ ธนูนี่ เอ้าเราไม่ไม่มีทางขุดกุญแจ อือฮึแต่จำได้ ไป
สองต่อสามเหมือนเดิม
แจ็คร้องกินพอฟัง เอา เอาไว้ในห้องนี้ก็ได้ เราจะเราจะ เดี๋ยวรอกัน รอว่างก็ทำจริงเลย ตอนไหน
นายนายไปเล่นแบบอื่นกันไหม
ยัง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 